สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปิยพร อุประวรรณา รหัสนักศึกษา 6512106034 มาจากคณะครุศาสตร์สาขาคณิตศาสตร์กลุ่ม 2 ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพิสูจน์ทฤษฎีบทจำนวนเชิงซ้อน ทฤษฎีบท 1.2.1 ข้อที่ 11 ค่ะ ก่อนที่ทุกคนจะไปพิสูจน์พร้อมกันนะคะ ทุกคนสามารถดาวน์โหลดเอกสารประกอบการสอนได้จากการสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลย ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยค่ะ
ค่ะ ทฤษฎีบท จำนวนเชิงซ้อน ทฤษฎีบท 1.2.1 ข้อที่ 11 นะคะ ก่อนที่เราจะไปพิสูจน์เนี่ย เราจำเป็นจะต้องรู้จักกับบทนิยามและก็ทฤษฎีบทที่เกี่ยวข้องที่ใช้ในการพิสูจน์ก่อน ซึ่งมี 2 บทนิยามก็คือ บทนิยาม 1.2.1 นะคะ เป็นบทนิยามพื้นฐานของจำนวนเชิงซ้อนเลย นั่นก็คือ z เท่ากับ x บวก iy นั่นเอง และอีกบทนิยามหนึ่งนะคะก็คือบทนิยาม 1.2.3 นะคะ มีทั้งหมด 4 ข้อด้วยกัน ซึ่งในการพิสูจน์ข้อที่ 11 เนี่ย เราจะโฟกัสแค่ข้อ 1 กับข้อ 3 ซึ่งข้อ 1 นะคะ ก็พูดถึงการที่จำนวนเชิงซ้อนมาบวกกัน ก็จะมีค่าเท่ากับ วงเล็บเปิด x 1บวก x 2วงเล็บปิด บวก i คูณวงเล็บเปิด y 1บวก y 2วงเล็บปิดนั่นเอง ส่วนถ้าเป็นจำนวนเชิงซ้อนนำมาคูณกันนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับวงเล็บเปิด x 1คูณ x 2ลบ y 1คูณ y 2วงเล็บปิด บวกกับ i วงเล็บเปิด x 1คูณ y 2บวก x 2คูณ y 1วงเล็บปิดนั่นเองค่ะ ซึ่งทฤษฎีบท 1.2.1 ข้อที่ 11 เนี่ย ให้เราพิสูจน์ว่า z 1คูณวงเล็บเปิด x 2บวก x 3วงเล็บปิด เท่ากับ z 1คูณ z 2บวก z 1คูณ z 3ถ้าดูเผินๆเนี่ย มันก็คือการคูณกระจายเข้าไปนั่นเองค่ะ แต่ในทางการพิสูจน์ของคณิตศาสตร์เนี่ย เราจำเป็นจะต้องบอกว่าเราจะกำหนดอะไรแล้วก็จะแสดงอะไร ข้อนี้นะคะ เราจะกำหนดให้ C เนี่ยเป็นเซตของจำนวนเชิงซ้อน และ z1 z2 z3 เนี่ยเป็นสมาชิกของ C นั่นก็คือทั้ง 3 ตัวเป็นสมาชิกของจำนวนเชิงซ้อนนั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะแสดงว่า z1 คูณวงเล็บเปิด z2 บวก z3 วงเล็บปิดเนี่ยเท่ากับ z1 คูณ z2 บวก z1 คูณ z3 นั่นเอง ซึ่งเราจะมาเริ่มพิจารณาจากฝั่งนี้แล้วแสดงให้ผลเนี่ยมีค่าเท่ากับฝั่งนี้ค่ะ โดยเริ่มแรกนะคะ เราจะพิจารณา z1 คูณวงเล็บเปิด z2 บวก z3 วงเล็บปิด ซึ่งจากบทนิยาม 1.2.3 ข้อ 1 นะคะ ที่บอกไว้ว่า z1 บวก z2 เนี่ยมีค่าเท่ากับ x1 บวก x2 บวก i คูณ y1 บวก y2 ซึ่งในตรงนี้เนี่ยมันคือ z2 บวก z3 ดังนั้นตัวแปรตรงนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตามด้วยนะคะ นั่นก็คือ x2 บวก x3 บวก i คูณ y2 บวก y3 นั่นเองค่ะ ซึ่งจากตรงนี้นะคะ เราก็จะใช้บทนิยาม 1.2.1 ที่บอกไว้ว่า z เนี่ยเท่ากับ x บวก i คูณ y นั่นก็คือ z1 ก็จะเท่ากับ x1 บวก i คูณ y1 นั่นเองค่ะ คุ้นๆไหมคะ ตรงนี้เนี่ยอยู่ในรูปของจำนวนเชิงซ้อนคูณกับจำนวนเชิงซ้อน นั่นก็คือบทนิยาม 1.2.3 ข้อที่ 3 นั่นเอง ซึ่งบทนิยามนี้นะคะบอกไว้ว่า z1 คูณ z2 จะมีค่าเท่ากับ x1 x2 ลบ y1 y2 บวก i คูณ x1 y2 บวก x2 y1 นั่นเองค่ะ ซึ่งในตรงนี้นะคะเราก็จะคิดว่า ตรงนี้เนี่ยคือ x1 ส่วนตรงนี้คือ y1 และทั้งก้อนตรงนี้นะคะก็คือ x2 ส่วนตรงนี้ก็คือ y2 นั่นเอง จากนั้นเราก็ใช้บทนิยาม 1.2.3 ข้อที่ 3 นะคะ มาแทนค่าได้เลย นั่นก็คือ x1 x2 ลบ y1 คูณ y2 บวก i x1 y2 บวก x2 y1 เราก็จะได้เป็นตรงนี้ออกมานั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ใช้สมบัติการคูณแจกแจงนั่นก็คือการคูณเข้าไปนั่นเอง เราก็จะได้ว่า x1 x2 บวก x1 คูณ x3 ลบ y1 คูณ y2 ลบ y1 คูณ y3 ต่อไปนะคะก็คือ x1 y2 บวก x1 y3 บวก x2 y1 และบวก x3 y1 นั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้สมบัติสลับที่การบวก ซึ่งสลับ 2 ตัวนี้นะคะ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้เลย จากนั้นเราก็จะใส่วงเล็บจัดกลุ่มให้นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ ก็คือเราจะแบ่งกลุ่มตรงนี้นะคะ กับตรงนี้ ซึ่งรูปแบบที่ทุกคนเห็นเนี่ยจะสังเกตได้ว่ามันอยู่ในรูปแบบของบทนิยาม 1.2.3 ข้อที่ 1 นั่นก็คือ x 1บวก x 2บวก i y 1บวก y 2นั่นเอง เราก็จะได้ว่ามันก็คือ z 1บวก z 2ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือ z 1ส่วนตรงนี้ก็คือ z 2นั่นเอง และเมื่อมาอยู่ในรูปแบบนี้เนี่ย มันก็คล้ายกับ บทนิยาม 1.2.3 ข้อที่ 3 นะคะ ก็คือการคูณนั่นเอง ดังนั้นเราก็จะมาดูแต่ละอันเลยก็คือตรงนี้ x 1คูณ x 2ลบ y 1คูณ y 2บวก i x 1 y 2บวก x 2 y 1มันก็คือ z 1คูณ z 2นั่นเอง จากนั้นเราก็ใส่เครื่องหมายบวก ส่วนด้านหลังมันก็คล้ายกับตรงนี้เลยใช่ไหมคะ แต่ว่ามันเป็น x 3ดังนั้นเนี่ยมันก็คือ z 1คูณ z 3นั่นเอง ดังนั้นเราก็จะได้ว่า z 1คูณวงเล็บเปิด z 2บวก z 3วงเล็บปิดเนี่ย มันจะมีค่าเท่ากับ z 1คูณ z 2บวก z 1คูณ z 3ซึ่งเราสามารถสรุปได้ว่า z 1คูณวงเล็บเปิด z 2บวก z 3เนี่ย เท่ากับ z 1คูณ z 2บวก z 1คูณ z 3นั่นเองค่ะสำหรับการพิสูจน์ทฤษฎีบท 1.2.1 ข้อที่ 11 นะคะ ก็จบไปแล้วค่ะสำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ